โดยภายในงานคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียม ได้นำสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นในประเทศเบลเยียม ที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ นั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรครองคิดทองปัน จะได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายวิสาขประทีปเป็นภาษาบาลี ด้านกัลยาณมิตรสิริพันธ์วาลกูล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายวิสาขประทีปเป็นภาษาไทย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิต โดยกัลยาณมิตรบัวแก้วจักษุแก้ว และกัลยาณมิตรจันจิราแมะจีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรครองคิดทองปัน และกัลยาณมิตรบัวแก้วจักษุแก้ว เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์และคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชน ก็ได้เวียนประทักษิณรอบอุโบสถ3รอบ ทางยังได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งกิจกรรมงานบุญในวันนี้ค่ะ ทุกท่านก็ต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เพราะวันวิสาขบูชา ถือเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์3เหตุการณ์สำคัญ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวียนมาบรรจบกันในวันเพ็ญเดือน 6 โดยเป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ